สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 188 แล้วนะคะคุณท่าน จำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 188 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 25 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญลงยาหลวงปู่โตค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ รายการที่ 17 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะคุณท่าน หรือจะเป็นหมายเลข 21 22 23 นะคะ สนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-192-7153 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ 096-667-2113 ค่ะคุณท่าน จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาได้เลยค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ ท่านใดมีไลน์แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะคุณท่าน วันนี้นะคะมีทั้งพระงานสายประกวดนะคะท่านที่ได้รับรางวัลนะคะ มาพร้อมใบประกาศค่ะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นกล้องให้ชมกันนะคะ วันนี้อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะ ท่านใดนะคะ จององค์ไหนทันปิดองค์ไหนทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะ รายการที่ 1 นะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะท่านมาพร้อมใบประกาศได้รับรางวัลค่ะ นี่ค่ะหนูขออนุญาตขึ้นกล้องให้ชมกันเลยนะคะ คุณท่านจะได้รับองค์พระนะคะ พร้อมใบประกาศใส่กรอบให้เรียบร้อยค่ะท่านเป็นกรอบไม้นะคะ งดงามเลยนะคะท่าน เป็นเหรียญเปลือยนะคะ ยังไม่ผ่านการเลี่ยมนะคะ สวยงามมากค่ะท่าน เหรียญหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบนะคะท่านจังหวัดชลบุรีนะคะ ประเภทนะคะเป็นเหรียญยอดนิยมค่ะ ได้รับรางวัลที่ 1 นะคะ ในนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องเหรียญพระคณาจารย์และวัตถุมงคลยอดนิยมนะคะท่าน ท่านใดจองทันในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รายการเหรียญนี้นะคะ หนูขอเปิดแบ่งปันที่ 1,400 บาท พร้อมส่งเท่านั้นค่ะ 1,400 บาทนะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบไม้เลยนะคะ ใบประกาศ เกียรตินิยมนะคะคุณท่าน ได้รับรางวัลนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่านมีเพียงแค่1รายการเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะท่านเป็นกรอบรูปนะคะ แบ่งปันนะคะที่ 1,400 บาทเท่านั้นค่ะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณท่าน ขออนุญาตค่ะ เป็นเหรียญเปลือยนะคะคุณท่านยังไม่ผ่านการเลี่ยมนะคะได้รับรางวัลมานะคะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะคุณท่าน อักขระตัวอักษรชัดเจนเลยนะคะเป็นเหรียญเปลือยนะคะ หูห่วงนะคะคุณท่าน ผิวพระเดิมๆเลยนะคะใบหน้าท่านคมชัดนะคะหลวงพ่ออีนะคะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะท่านรายการเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่านรายการที่1นะคะ ได้รับพร้อมใบประกาศเลยนะคะแบ่งปันที่ 1,400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่2ค่ะ รายการที่2รายการนี้นะคะองค์นี้เป็นวัตถุมงคลนะคะท่านเหรียญยอดนิยมนะคะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงนะคะท่านหนูได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องนะคะ ท่านใดสนใจไม่ควรพลาดเลยนะคะพร้อมกล่องของท่าน รุ่นเหนือดวงนะคะรายการนี้หนูขอเปิดแบ่งปันนะคะที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นของท่าน600 บาทเท่านั้นเลยนะคะเดี๋ยวเรามารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะท่านรุ่นเหนือดวงนะคะอักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะ สวยงามมากเลยนะท่านใบหน้าท่านคมชัดนะคะตอกโค้ดศิลานะคะ เหรียญสภาพผิวสวยงดงามค่ะไม่ควรพลาดเลยนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ปี2562นะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะปิดให้ทันกันเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการที่3รายการนี้นะคะเป็นรุ่นรวยพันล้านนะคะหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะคะคุณท่าน รายการนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะท่านรุ่นรวยพันล้านนะคะ เนื้อสวยมากค่ะท่าน นี่ค่ะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะหลวงพ่อรวยนะคะ อักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะรุ่นรวยพันล้านนะคะหลวงพ่อรวยนะคะ ปาสาธิโกนะคะ เนื้อสวยมากเลยนะท่านรายการนี้นะคะ หนูขอแบ่งปันนะคะ ที่600พร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน600บาทพร้อมส่งนะคะ พร้อมกล่องเดิมเลยนะคะท่าน นี่ค่ะวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะ พ่อรวยนะคะพันล้านนะคะ แบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ไม่ควรพลาดเลยนะท่านหน้าเหรียญคมๆชัดๆแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ รายการที่4รายการนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะท่าน3ไตรมาสนะคะ2521ถึง2523ค่ะ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้นะคะท่านเป็นเนื้อผงเกสรนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้ชมกันชัดๆเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงเกสรค่ะ เนื้อผิวจะออกสีเหลืองนวลแบบนี้นะคะท่าน เป็นพิมพ์จัมโบ้รุ่นที่2นะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าชัดเจนค่ะ ใต้ฐานนะคะ ฝังตะกรุด2ดอกนะคะท่านเห็นกันชัดๆเลยนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ เส้นผงเกสานะคะ นี่ค่ะ นิ้วมือท่านชัดนะคะเนื้อผงเกสรนะคะท่าน รายการนี้นะคะขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ที่อยู่รับชมช่องปัญญาแล้วก็กดติดตามช่องปัญญากันไว้แล้วนะคะ ขอแบ่งปันที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ปิดให้ทันกันนะท่าน EP พิเศษในวันนี้นะคะ หลังยันดวงค่ะ เนื้อผงเกสรนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่5ค่ะ รายการที่5รายการนี้นะคะ เป็นพระผงเนื้อว่านพุทธคุณนะคะ พิมพ์กรรมการนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะท่าน ได้รับมาพร้อมกล่องเดิมนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ พิมพ์กรรมการค่ะ ท่านใดสนใจบูชานะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400บาทนะคะ เนื้อว่านนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระชัดนะท่านหลวงพ่อทวดนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จัดส่งครบทุกบ้านเลยนะท่าน ราคานี้ไม่บวกเพิ่มนะคะ ปิดที่400บาทเท่านั้นค่ะ นะคะท่านด้านหลังนะคะ มวลสารดั้งเดิมเลยนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 รายการนี้นะคะท่านเป็นพระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัลนะคะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะ อยากเช่าบูชาไว้เก็บสะสมหรือศึกษาในกรณีพิเศษนะคะท่านมารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้ชมกันเลยค่ะคุณท่าน นี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เนื้อผงคลุกราคาจังหวัดนนทบุรีนะคะ ประเภทค่ะเป็นพระปิดตายอดนิยมนะคะท่าน ในงานนิทรรศการการประกวดอนุรักษ์พระเครื่อง พระบูชาและเหรียญพระคณาจารย์นะคะ นี่ค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 1,000 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ องค์พระสวยๆแบบนี้นะคะ ได้รับรางวัลค่ะ หารับชมกันได้ยากนะท่าน 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ สวยตรงตามรูปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะคุณท่านเนื้อผงคุกรักนะคะ องค์ลงรักปิดทองนะคะ สังเกตนะคะท่านมีคราบทองเดิมผิวเดิมเลยนะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ วัดสะพานสูงนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลที่1นะคะท่านมีคราบทององค์ลงรักปิดทองไว้นะคะ นี่ค่ะ ผิวพระเดิมๆเลยนะคะ ท่านใดไวนะคะ ย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ รายการนี้นะคะ แบ่งปันที่ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 รายการนี้เป็นพระงานสายประกวดเหมือนกันนะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นพระผงสุพรรณนะคะ กุวัดพระศรีนะคะท่านพิมพ์หน้าแก่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ประเภทนะคะเป็นพระเบญจภาคีนะคะ ในงานประกวดการอนุรักษ์ พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะ รายการนี้แบ่งปันเท่ากันนะคะที่ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 1,000 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ พระผงสุพรรณนะคะท่านพิมพ์หน้าแก่นะคะ ประเภทเบญจภาคีด้วยนะคะท่านแบ่งปันที่ 1,000 บาทพร้อมส่งค่ะ องค์สภาพผิวสวยงดงามเลยนะคะ นี่ค่ะท่าน เป็นพระกรุนะคะ ผิวเดิมๆค่ะ องค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะท่านเก็บในรักษาอย่างดีเลยนะคะ ท่านใดที่ต้องการศึกษาสะสมนะคะท่านมาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังนะคะท่าน สวยงดงามมากเลยนะคะ รายการนี้นะคะ แบ่งปันนะคะ ที่ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ หากสนใจหลายรายการนะคะ พอลดได้นิดหน่อยนะคะคุณท่านแบ่งปันกันได้นะคะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันอีกนะคะคุณท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 รายการนี้นะคะ เป็นเขี้ยวนะคะท่านเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกเขาท่านสังเกตนะคะ มีรอยจานนะคะ เต็มองค์เลยนะคะ เป็นเขี้ยวตัวยาวนะคะ ไม่แตกไม่หักนะคะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเขี้ยวหลวงพ่อนกนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะท่านนี่ค่ะ ตรงปลายนะคะ ไม่แตกไม่หักนะคะ รอยจานชัดๆเลยนะคะ บนตัวเขี้ยวนะท่าน สีสวยมากค่ะ เนื้อฉ่ำมากเลยนะคะ เป็นเขี้ยวหลวงพ่อนกนะคะท่านดูปากนะคะ นี่ค่ะ จานทั่วตัวเลยนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ แบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 รายการนี้นะคะ เป็นเขี้ยวเหมือนกันนะคะท่านเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเขี้ยวนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ แบ่งปันนะคะที่600 บาทพร้อมส่งเหมือนกันค่ะท่าน600 บาทนะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ งดงามมากค่ะท่าน เดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ มีรอยจานนะคะท่าน นี่ค่ะ รอยจานนะคะ ชัดๆเลยนะคะ สวยงดงามมากค่ะท่านไม่ควรพลาดนะคะ ผิวสวยมากค่ะ รอยจานชัดเจนเลยนะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ แบ่งปันนะคะที่600บาทค่ะ ท่านใดนะคะที่ชอบสายเครื่องรางนะคะ วัตถุมงคลนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ600บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่10ค่ะ รายการที่10รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เนื้อเปียกทองนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจแบ่งปันเลยนะคะที่650บาทเท่านั้นค่ะท่าน650บาทนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ นี่ของท่านสวยมากเลยนะคะ ผิวพระนะคะ เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่าน รุ่นแรกนะคะสิทโธสร้างถวายนะคะ วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครค่ะ650บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่11ค่ะ รายการที่11รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐของท่าน เป็นเหรียญรุ่นที่ท่านนั่งนะคะ อายุครบ8รอบค่ะพ่อแดงรายการนี้ขอแบ่งปันเลยนะคะที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400บาทนะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่าน400บาทเท่านั้นค่ะ สนใจองค์ไหนรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ค่ะคุณท่าน400บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่12ค่ะ รายการที่12รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะคุณท่านหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเดิมค่ะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะคุณท่าน400บาทเท่านั้นนะคะ องค์นี้นะคะเลี่ยมนะท่านเป็นเลี่ยมเก่าเดิมเลยนะคะ แบ่งปันที่400บาทเท่านั้นค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่13ค่ะ รายการที่13รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ องค์ลงรักปิดทองนะคะ แบ่งปันที่400บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400บาทนะคะ เห็นผิวทองนะคะท่านคราบทองชัดเจนเลยนะคะ ปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันเลยนะคะท่านจัดส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการที่14รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระนารายณ์จักรนะคะท่านของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะท่านนี่ค่ะ กรอบนะคะรอปศิลานะคะ เป็น มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมไว้ให้นะท่านองค์นี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นนารายจักรค่ะ นี่ค่ะ สวยงดงามมากเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะท่าน650 บาทนะคะ รุ่นนารายจักรนะคะ ปี
ที่ 800 บาทพร้อมส่งค่ะคุณท่าน
2567 ค่ะ เลขโค้ดเลข number นะคะ หมายเลข
รายการนี้นะคะ 800 บาทพร้อมส่งค่ะ
36 นะคะท่านเลขโค้ด เลข ต้นๆเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันนะคะ วัตถุมงคลยอดนิยมนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะท่าน เป็นเหรียญโรงยานะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบแข็งแรงเลยนะคะ นี่ค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ หลวงปู่โต๊ะค่ะ หน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังเป็นหลังพัดยศนะคะท่าน ปี 18 นะคะ เหรียญปี 18 หลังพัดยศค่ะ650 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะท่าน วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ รายการนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมของท่านมีรอยจานนะคะ ขอแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะท่านรอยจานบนเหรียญชัดๆเลยนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ ปี 12นะท่านเลี่ยมกรอบนะคะ แบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ด้านหลังของท่านสังเกตนะคะ รอยจานเห็นได้ชัดเลยนะคะ ดูได้ด้วยตาเปล่าค่ะ600 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะท่านพิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณนะคะ วัดหิรัญญาราม หรือวัดบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันนะคะที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทเท่านั้นเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาจากกล่องนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะท่านแบ่งปันให้พร้อมกล่องค่ะ ท่านใดไวนะคะ ย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ ปิดตาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานองค์สภาพผิวเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะท่าน นี่ค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะถัดมานะคะมากันที่รายการที่18ค่ะรายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะท่านองค์นี้เป็นวัดท้ายน้ำค่ะอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ แบ่งปันเท่ากันเลยนะคะที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน องค์นี้นะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้วัดท้ายน้ำนะคะท่านองค์นี้สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ใต้ฐานนะคะด้านหลังนะคะ มีตอกโค้ดนะคะท่าน นี่ค่ะองค์ลงรักปิดทองนะคะเห็นคราบทองเลยชัดเจนเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่19ค่ะ รายการที่19รายการนี้นะคะเป็นครุฑนะคะท่านมหาลาภนะคะของหลวงพ่อเส่งนะคะวัดบางนานะคะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ ครุฑองค์นี้นะคะแบ่งปันเลยนะคะที่350 บาทเท่านั้นค่ะ350 บาทนะคะท่าน นี่ค่ะได้แบ่งปันมานะคะหาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากนะท่าน ช่วงนี้นะคะท่านท่านใดสนใจเป็นครุฑหลวงพ่อเสงนะคะ หากันยากนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตให้ชมกันด้านหลังนะคะท่าน นี่ค่ะ ครุฑหลวงพ่อเสงนะคะ วัดบางนาค่ะ แบ่งปันเลยนะคะที่350 บาทเท่านั้นค่ะท่าน350 บาทนะคะ พญาครุฑมหาลาภของท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่20ค่ะ รายการที่20รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะท่านรุ่นแตกลายงานะคะพิธีพุทธภิเษกวัดระฆังโฆสิตารามค่ะ อนุญาตเปิดองค์พระให้ชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะท่านจะเห็นว่าลายเส้นนะคะผิวแตกตามธรรมชาตินะคะ องค์นี้นะคะพิเศษวันนี้เลยนะคะท่านใดที่อยู่รับชมช่องปัญญากันอยู่นะคะขอแบ่งปันที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะท่าน องค์นี้นะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ รายการที่21รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะท่าน องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าเลยนะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ นี่ค่ะเหรียญสภาพเดิมๆเลยนะคะท่านใดไวย่อมได้ไปนะคะพระบ้านพระเก่าเก็บค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่350 บาทเท่านั้นค่ะท่าน350 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 22 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โตะนะคะท่านเป็นองค์เล็กนะคะ ปิดตามหาเสน่ห์นะคะ นี่ค่ะผิวพระนะคะท่านผิวเดิมเลยนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ ปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะท่านเจริญพรบนนะคะ ปี 2517 อายุ 95 ปีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งนะคะท่าน500 บาทนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาสวยๆได้เลยค่ะท่าน วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 24 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะท่านพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ วัดชัยโยวรวิหารนะคะ จังหวัดอ่างทองค่ะ นี่ค่ะได้มาพร้อมกล่องเดิมนะคะ องค์เปลือยนะคะท่านยังไม่ผ่านการเลี่ยมนะคะ พิมพ์ 7 ชั้นนะคะท่านเกศชัยโยนะคะ นี่ค่ะ องค์สวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะท่านถ่ายจากกล้องสดค่ะ องค์นี้แบ่งปันเลยนะคะที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน สมเด็จเกศชัยโยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 25 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นสมเด็จพระกรุบางขุนพรหมนะคะ กรุเจดีย์เล็กนะคะ วัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมกทมค่ะท่าน องค์นี้คุณท่านดูสภาพผิวนะคะ กล่องเดิมนะคะ แบ่งปันเลยนะคะที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะท่านรายการนี้นะคะ นี่ค่ะคราบกรุนะคะ ชัดๆเลยนะท่านอยู่ในกล่องนะคะ สวยงดงามมากค่ะ แบ่งปันที่400 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ วัดใหม่อมาตรสนะคะท่าน สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่าน สนใจศรัทธาอยากบูชาองค์ไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขค่ะ แล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หากรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันเลยนะคะ สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาได้เลยนะคะคุณท่านสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ